ครับวันนี้ ได้รับสินค้ามาหนึ่งอย่าง จาก Lazada สั่งไปนานแล้วครับลืม ก่อนอื่น ฉีดก่อนครับฆ่าเชื้อ สัมผัสยุคนี้โควิด ทวิตครับแกะดูกันเลยครับ ว่า ฉีดเลยครับ เป็น เครื่องวัด CCA ครับ สั่งไปนานแล้วครับ จากต่างประเทศครับ ราคาถูกหน่อย ซื้อในไทยก็คงจะหลายตังค์ ของแถม พริกน้ำยา เช็ดกระจก ก็ถือว่า ตรงรุ่น ที่สั่งแต่ยังไม่ดูข้างในนะครับ ก่อนดูที่รอบ พอเรามีเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่แล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับเครื่องวัด CCA และก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขาดไม่ได้คือ ไฮโดรมิเตอร์ ที่เอาไว้วัดน้ำกรดนะครับแต่อันนี้สั่งไว้ก่อนไฮโดรมิเตอร์เดี๋ยวสั่งในไทยครับ วันสองวันคงได้ นะฮะเปิดขึ้นมาดูนะครับ อันนี้แกะกล่องดูพร้อมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับเครื่องวัด ดูสวยครับสวยงามมาก แล้วก็จะมีสาย เสียบเข้าคอมเสียบเข้าเครื่องปริ้นนะครับเพื่อไปปริ้นค่าตัวนี้ที่เราวัดออกมาได้ ขออภัยครับ แล้วก็จะมีคู่มือ การใช้งาน เป็นภาษาอังกฤษนะครับพอจะเดาได้ มีรูปภาพให้เราดูประกอบเราอ่านไม่ออกเราก็ดูรูปภาพประกอบเอาครับ ใช้ได้ครับ เก็บไป มาแกะดูภายในตัวนี้ ว่าอย่างดี สายซิลิโคนนะครับก็ เล่นใหญ่ดี อันนี้ไม่มีการใส่แบตนะครับมี คีบแบตนะเพิ่งใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปคีบดูแบตรถก่อนนะครับว่าคุณภาพการใช้งาน ของแบตเตอรี่รถผมตอนนี้มัน เหลืออยู่สภาพที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไปวัดกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์ที่จะมาวัด รถนะครับ 1.9 ว่าแบตเตอรี่ จะเหลือ CCA อยู่เท่าไหร่ครับ รถ2 ปีกว่าแล้วครับ พอดีสั่งมา ก็เลยจะมาลองเทสดู จะคีบดูเลยนะครับ มือเดียวครับถ่ายทำไม่ได้ คีบ คนลบก่อนครับ ต่อไป ก็บวก คีบก็บวกยาง มาแล้วติดแล้วครับ ค่า TDA มาแล้วครับ อันนี้ไฟอยู่ที่ 2.5 ผมจะลองวัด โอเค ใช้เป็นข้อแรกก็แล้วกันนะครับ ลองเทสแบบ standard แบบ <coughs> ทั่วๆไปก่อน ก็โอเค โอเค อันนี้ CCA โอเค ตั้งไว้ที่ตามโรงงานมันตั้งมาก่อนนะ500แล้วก็โอเค ค่าออกมาแล้วครับ 470 CCA 12.5 โวลต์ ค่ามิลลิโอห์ม 6.37 500 มิลลิแอมป์ กูดแบตเตอรี่แสดงว่าแบตเตอรี่ยังดีอยู่ครับ ยังใช้งานได้ดีปกติ ครับ ลองกลับไปเมนู ไอ้ตัวนี้มันสามารถ วัด ไดสตาร์ท รถยนต์ได้ด้วยนะครับคือเป็นเมนู ที่2นะครับอันนี้มันจะเช็ค ไดสตาร์ทของรถเราว่าปกติไหม แล้วก็ มันจะมีเมนูที่3คือ เช็คไดชาร์จ ของรถเราว่าชาร์จปกติไหมอะไรไหม อย่างนี้ครับ และการวัดค่า CCA นะฮะ โอเค CCA ครับมาตรงนี้ครับมันจะมี10ให้เราเลือกนะครับเราจะเลื่อนหา JIS นี่ฮะเมนูนี้ครับ แล้วก็กดโอเค มันจะบอกรุ่นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของผมมันก็จะมีเขียนอยู่ ตรงนี้ 75D แต่ลงท้ายไม่เห็นนะว่ามันบังตรงนี้ลงท้ายด้วย MF เดี๋ยวผมจะลองค้นหาดู เลื่อนผิดทาง เลื่อนไปที่ 75 นี่ครับ 75D ก็ลองเป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่ามันขึ้น 75D ลอง กดโอเค เสียงข้างๆอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ 406 465 CCA 12.5 6.40 กูดแบตเตอรี่ครับ หรือว่าแบตเตอรี่ผมใช้ได้ครับ ยังดีอยู่ครับ กับเมนูครับ ก็เอา ตัดคีบนะครับ คีบออก ถือว่าแบตเตอรี่ผมยังใช้งานได้ดี ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีอยู่เมนูหลักๆแค่นี้ครับ ก็ โอเคแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีเวลา จะเอาแบตลูกนี้มาฟื้นฟูอีกทีนะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ